สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ในตอนที่วิชาโลหิตชีพจรถูกใช้อย่างกับตาลปัตรมันก็กลายเป็นคัมภีร์นภาอัมพันธ์ขณะที่แม่แคกหกหูกระโดดเข้ามาตรงหน้าเขาฮันเซนก็ส่งลูกตบไปข้างหน้า และพลังของคัมภีร์นภาอัมพันธ์ก็เข้าไปในตัวของแม่แคกหกหู แม่แคกหกหูเป็นระดับเทพเจ้าและฮันเซนก็ไม่ได้ใช้สมบัติอะไรในสายตาของเจ้าลิงแล้วเขาเป็นแค่ครึ่งเทพธรรมดาคนหนึ่ง เจ้าลิงจึงไม่ได้มัวเสียเวลาหลบการโจมตีของฮันเซนและปล่อยให้การโจมตีของเขาเข้ามาถูกตัวของมัน เจ้าลิงนั้นก็หายที่จะฉีกร่างของฮันเซนเป็นชิ้นๆจนเกินไป แต่ในตอนที่พลังของคัมภีร์นภาอัมพันธ์ถูกตัวมัน ร่างกายของแมคแคกหกหูก็สั่นไหว โลหิตชีพจรของมันกลับตาลปัตรและพลังของมันก็หายไปอย่างกระทันหัน ร่างกายของมันเปลี่ยนแปลงและเหี่ยวเฉาราวกับว่ามันกำลังจะตาย เกิดอะไรขึ้น แม่แค่หกหูเห็นร่างกายของตนเองกำลังแห้งเหี่ยวไปเรื่อยๆ มันดูหวาดกลัวขึ้นมา ฮันเซนไม่ตอบ เขามองไปยังแม่แคกหกหูอย่างสงบนิ่ง ความเปลี่ยนแปลงต่อร่างกายของแม่แคกหกหูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขนสีทองที่เรืองแสงราวกับดวงอาทิตย์มัวลงไป และดวงตาสีทองของมันก็ไม่ได้เปล่งประกายอีกแล้ว หลังจากนั้นมันก็มีเสียงประหลาดแตกหักดังขึ้นมา โซ่สสารของแม่แคกหกหูเริ่มจะแตกสลาย ในชั่วพริบตามันก็ถูกลดพลังจากระดับเทพเจ้าลงไปสู่ระดับราชัน มันยังคงมีพลังของครึ่งเทพ แต่พลังของมันด้อยกว่าก่อนหน้านี้มาก นี่ นี่เป็นไปได้ยังไง ดวงตาของแม่แคกหกหูเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มันไม่อยากจะเชื่อว่ามันกลายเป็นระดับราชัน เจ้า เจ้าทำอะไรกับข้า นี่เจ้าใช้ลูกไม้สกปรกบางอย่างกับข้าอีกแล้วใช่ไหม แม่แคกหกหูตะโกนใส่ฮันเซน เจ้าลิง เจ้ารู้ไหมว่าข้ามีสมญานามในจักรวาลนี้ว่าอะไร ฮันเซนถามขณะที่ยิ้มให้กับแม่แคกหกหู ข้าไม่สนใจสมญานามของเจ้า เจ้าใช้ลูกไม้สกปรกกับข้า แม่แคกหกหูตะโกนใส่ฮันเซนแต่มันไม่กล้าจะโจมตีเขาอีกแล้ว แค่การโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ลดระดับพลังของมันลงมาสู่ระดับราชัน มันไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ ตอนนี้มันค่อนข้างหวาดกลัวฮันเซนและมันก็ไม่กล้าจะเข้าไปโจมตีเขาอีก ฮันเซนเมินเฉยต่อการร้องตะโกนของแม่แคกหกหูเขาหัวเราะและพูด ในจักรวาลนี้ ผู้คนเรียกข้าว่าบิดาของเทพ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงได้รับสมญานามนี้ ข้าจะไปรู้ได้ยังไง บิดาของเทพ นี่เจ้าอวดดีเกินไปแล้ว เมื่อได้ยินสมญานามของฮันเซนแม่แคกหกหูก็โกรธยิ่งกว่าเดิม เจ้าลิงนั้นเป็นระดับเทพเจ้า แต่ฮันเซนดูเหมือนจะกล่าวอ้างว่าตนเองมีระดับที่สูงกว่า เห็นได้ชัดว่าเจ้าลิงไม่เห็นด้วยกับเขา ฮันเซนมองไปที่แม่แคกหกหูแล้วพูด ผู้คนในจักรวาลนี้เรียกข้าว่าบิดาของเทพก็เพราะสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าเป็นเหมือนกับลูกหลานของข้า ข้าปล่อยให้พวกเขามาเป็นลูกชายลูกสาวของข้า ถ้าพวกเขามีคุณสมบัติพอ ถ้าข้าไม่อนุญาตให้ชายคนหนึ่งกลายเป็นลูกชายของข้า อย่างนั้นความหวังสุดท้ายของเขาก็คือกลายเป็นหลานชายของข้าเช่นเดียวกับเจ้า เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกชายของข้า เจ้าลิงอึ้งไป มันอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อมันคิดเกี่ยวกับการที่ฮันเซนลดระดับพลังของมันลงมาสู่ระดับราชัน สิ่งที่ฮันเซนพูดก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผล ข้าไม่สน เจ้าต้องใช้ลูกไม้สกปรกบางอย่างกับข้า ถ้าเจ้าคิดว่าตนเองมีความสามารถพอ หุบปาก ฮันเซนขึ้นเสียง เขาจ้องมองไปที่แม็กแคกหกหูด้วยสายตาที่เย็นชาและพูด ข้าเห็นว่าเจ้ามีพรสวรรค์ข้าจึงไว้ชีวิตของเจ้า และเจ้าก็ยังคงไม่ซาบซึ้งในความเมตตาของข้า เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ในสายตาของข้าระดับเทพเจ้าก็เป็นแค่เศษสวะ ถ้าข้าปล่อยให้พวกเขามีชีวิต พวกเขาก็จะมีชีวิตต่อไป แต่ถ้าข้าต้องการให้พวกเขาตาย พวกเขาก็จะต้องตาย ระดับเทพเจ้าเป็นเพียงแค่ของเล่นของข้า หลังจากนั้นร่างกายของฮันเซนก็ดูราวกับเป็นเทพ เขายกมือขึ้นและเตรียมตัวจะฆ่าแม็กแคกหกหู แม็กแคกหกหูดูหวาดกลัว ตอนนี้มันดูเกรงกลัวต่ออิทธิฤทธิ์ของฮันเซนอย่างมาก ร่างกายของมันสั่นรัว อย่าฆ่าข้าเลย ข้าจะยอมเชื่อฟัง ไม่ต้องกังวล มันไม่มีความจำเป็นต้องฝืนตนเอง ฮันเซนจ้องมองไปที่แม็กแคกหกหู มือของเขายกขึ้นและเตรียมตัวจะฆ่าเจ้าลิง แม็กแคกหกหูรีบพูดขึ้นว่า ข้าไม่ได้ฝืนตนเอง ข้าไม่ได้ฝืนตนเองจริงๆ มันถือเป็นเกียรติสูงสุดที่จะได้ติดตามคนอย่างนายท่าน นายท่านเปลี่ยนข้าให้กลับไปสู่ระดับเทพเจ้าได้ใช่ไหม นั่นไม่ใช่เรื่องยาก เข้ามานี่ ฮันเซนดูเหมือนกับเทพขณะที่เขามองลงมาที่แม็กแคกหกหูจากเบื้องบน แม็กแคกหกหูดูจะลังเลที่จะเข้าไปใกล้ฮันเซน ถ้าข้าต้องการจะฆ่าเจ้า ทั้งหมดที่ข้าต้องทำก็คือยกมือ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร ฮันเซนมองไปที่แม็กแคกหกหูด้วยความดูถูก แม็กแคกหกหูยิ้มออกมา ไม่ใช่แบบนั้น ข้าไม่ได้สงสัยในเจตนาของนายท่าน แม็กแคกหกหูรีบเข้ามาหาฮันเซน ร่างกายของมันสูงครึ่งหนึ่งของมนุษย์ และเมื่อมันยืนอยู่ต่อหน้าฮันเซนมันก็เหมือนกับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ฮันเซนมองไปที่เจ้าลิงและยกมือขึ้น เขาสัมผัสหัวของมันราวกับเป็นพ่อและพูด ข้าฮันเซน ในนามของเทพทั้งปวง ข้ามอบพลังศักดิ์สิทธิ์ชั่วนิรันดร์เพื่อเปิดประตูแห่งโชคชะตา ฮันเซนแต่งคำพูดไร้สาระขึ้นมาเพื่อขู่แม็กแคกหกหู มันไม่ได้รู้ว่าเขาแค่กำลังถ่วงเวลาอยู่เท่านั้น ฮันเซนจำเป็นต้องรอจนกระทั่งผลของคัมภีร์นภาพันธ์หายไป หลังจากนั้นแม็กแคกหกหูก็จะกลับคืนสู่ระดับเทพเจ้าอีกครั้ง ฮันเซนไม่จำเป็นต้องใช้วิชาโลหิตชีพจรด้วยซ้ำ เขาแค่ลูบไปบนหัวของแม็กแคกหกหูมั่วๆ ฮันเซนคำนวณเวลาและค่อยๆพูดการอวยพรที่แต่งขึ้นมา หลังจากที่เขาพูดจบพลังของคัมภีร์นภาพันธ์ก็หายไป และร่างกายของแม็กแคกหกหูก็เกิดความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง แม็กแคกหกหูรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลง มันกลับกลายเป็นระดับเทพเจ้าอีกครั้ง ซึ่งทำให้เจ้าลิงเปี่ยมไปด้วยความปิติยินดีและความโล่งใจ เจ้าลิงดีใจที่ได้กลับสู่ระดับเทพเจ้าอีกครั้ง และมันก็หวาดกลัวชายที่อยู่ตรงหน้าของมัน คนคนนี้สามารถเพิ่มหรือลดระดับของมันได้ตามใจชอบ เจ้านี่น่ากลัวเกินไปแล้ว ดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่เขาเป็นบิดาของเทพ ก็อาจจะเป็นแค่ระดับราชัน แต่เราด้อยกว่าเขาในทุกด้าน สำหรับตอนนี้เราจะต้องหยุดท้าทายเขา แม็กแคกหกหูพยายามปลอบตนเอง มันหวาดกลัวอย่างมากและมันก็ไม่กล้าจะต่อสู้กับฮันเซนอีกต่อไป ในตอนที่แม็กแคกหกหูกลับไปสู่ระดับเทพเจ้ามันก็คุกเข่าต่อหน้าฮันเซนและพูด ข้ายินดีจะติดตามนายท่านไปตลอดกาลข้าหวังว่านายท่านจะลืมเรื่องในอดีตและยินดีให้ข้าติดตามนายท่าน ขณะที่ปากของมันพูดแบบนั้น ในหัวของแม็กแคกหกหูก็กำลังคิดอีกอย่างหนึ่ง ให้ข้าหาจุดอ่อนของเจ้าให้ได้ก่อนเถอะ หลังจากนั้นข้าก็จะหนีไปจากที่นี่ และบางทีอาจจะฆ่าเจ้าได้ด้วย ฮันเซนคาดเดาได้ถึงสิ่งที่แม็กแคกหกหูกำลังคิดอยู่ แต่เขาไม่ได้พูดเรื่องนั้นขึ้นมา เขาพูดไปว่า เจ้าควรจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดี เมื่อเจ้าติดตามข้า มันจะไม่มีโอกาสจะมาเสียใจในภายหลัง ข้าคิดเกี่ยวกับมันดีแล้ว ข้าจะติดตามนายท่านไปชั่วชีวิต และและข้าจะจงรักภักดีต่อนายท่านเพียงผู้เดียว แม็กแคกหกหูพูดเป็นตุเป็นตาแต่เจตนาที่แท้จริงของมันตรงกันข้ามกับที่มันพูด ลุกขึ้นและบอกชื่อของเจ้ามา ฮันเซนพูด ข้าคือแม็กแคกหกหู ข้าไม่มีชื่อ เจ้าลิงพูด ถ้าอย่างนั้นข้าจะตั้งชื่อให้เจ้า ฮันเซนเงียบไปชั่วครู่หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมา ในเมื่อซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าเป็นแม็กแคกหกหู อย่างนั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าหมายเลขหกน้อย แม็กแคกหกหูอึ้งไปเมื่อได้ยินชื่อที่ฮันเซนตั้งให้กับมัน นั่นเป็นชื่อที่ห่วยแตก เขาเงียบไปนานและสุดท้ายเขาก็มอบชื่อที่เหมือนกับเด็กให้กับข้า หลังจากที่เชลและลี่ชุนชิว teleport ไปจากต้นไม้ดาราเชลก็วางร่างของแม็กแคกหกหูลงเพื่อตรวจดูมัน ขณะที่ลี่ชุนชิวสังเกตมันเขาก็รู้สึกได้ถึงสิ่งผิดปกติ เขาแกว่งหมัดชกใส่ร่างของแม็กแคกหกหูหลังจากนั้นร่างของแม็กแคกหกหูก็สลายกลายเป็นผุยผง นี่เป็นไปได้ยังไง เชลรู้สึกตกใจ เขาหันหลังเพื่อจะกลับไปที่ต้นไม้ดารา ลี่ชุนชิวหยุดเขาไว้แล้วพูด มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับไปตอนนี้ ป่านนี้แม็กแคกหกหูนั่นคงจะหนีไปใน Outer Sky และหายตัวไปเรียบร้อยแล้ว ฮันเซนเฝ้าต้นไม้ดารานั่นอยู่ ข้าไม่คิดว่ามันจะหนีไปได้ง่ายๆ เชลพูด ถ้าข้าตรวจจับร่างจริงของแม็กแคกหกหูไม่ได้ ข้าก็ไม่คิดว่าฮันเซนจะทำมันได้ ลี่ชุนชิวพูดอย่างไร้ความรู้สึก และถึงแม้เขาจะพบมัน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเขาจะหยุดแม็กแคกหกหูจากการหนีไปได้นะ ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง ข้าแยกร่างปลอมร่างจริงของมันไม่ออก เชลพูด ลี่ชุนชิวส่ายหัว เจ้าไม่จำเป็นต้องโทษตนเอง ร่างปลอมของแม็กแคกหกหูนั้นเป็นอะไรที่พิเศษ แม้แต่ข้าก็แยกมันไม่ออก หลังจากหยุดไปชั่วครู่ลี่ชุนชิวก็พูดปลอบเชล ใน Outer Sky มี xenogenic นับไม่ถ้วน เจ้าจะล่าพวกมันมาเพิ่มได้อีกมาก แต่อย่าเพิ่งไปในตอนนี้ ฮันเซนกำลังจะมาเยือนสายแห่งความโชคดี พวกเราจะไปหลังจากนั้น เชลพยักหน้า สายแห่งความโชคดีคงจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อพลังของเขา แต่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่างแตกต่างกันออกไป ฮันเซนจะได้รับประโยชน์จากมันมากน้อยแค่ไหนกันแน่ ข้าไม่เชื่อว่าจะมีสิ่งมีชีวิตไหนได้รับประโยชน์จากมันมากเหมือนอย่างที่เจ้าได้รับ ลี่ชุนชิวพูดอย่างไร้ความรู้สึก ฮันเซนคิดว่าลี่ชุนชิวและเชลจะกลับมาตามหาแม็กแคกหกหู แต่หลังจากรอคอยอยู่สักพักเขาก็ยังไม่เห็นทั้งคู่กลับมา ในวันรุ่งขึ้นฮันเซนบอกให้หมายเลขหกน้อยคอยเฝ้าต้นไม้ดาราร่วมกับซีโนเจเนอิกตัวอื่นเปาเอ๋อตัดสินใจรออยู่ที่นั่นเช่นกันและฮันเซนก็ตรงไปที่สายแห่งความโชคดีตามลำพังฮันเซนรีบร้อนไปที่สายแห่งความโชคดีก็เพราะเขาต้องการจะใช้มันก่อนที่เอ็กซิสและลี่เอ๋อจะรู้เรื่องนี้เขาต้องการจะใช้สายแห่งความโชคดีเพื่อนำวิชากายหยกและศาสตร์ตรงเสียนขึ้นไปสู่ระดับครึ่งเทพถ้าพวกเธออยู่ด้วยเขาก็จะไม่สามารถเสี่ยงใช้วิชาจีโน่ทั้งสองต่อหน้าพวกเธอได้ความจริงแล้วสายแห่งความโชคดีนั้นไม่ใช่สระน้ำจริงๆมันเหมือนกับบ่อน้ำมากกว่าจากที่ฮันเซนรู้น้ำที่อยู่ภายในสายแห่งความโชคดีนั้นไม่ใช่น้ำจริงๆมันเป็นของเหลวที่เกิดจากเศษซากของซีโนเจนิกที่ตายไปอย่างน้อยๆนั่นก็คือสิ่งที่ฮันเซนเคยได้ยินมาไม่ว่ามันจะเป็นความจริงหรือไม่เขาก็ไม่อาจรู้ได้มันไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดถึงสิ่งที่อยู่ที่ก้นบึ้งของสายแห่งความโชคดีแม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้น True God ก็ไม่สามารถไปถึงก้นบึ้งของมันได้ถึงแม้ยอดฝีมือของเวรี่ไฮจะไปไม่ถึงก้นบึ้งของสายแห่งความโชคดีแต่พวกเขาก็ได้ทำการวิเคราะห์และตัดสินว่ามันมีร่างซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้ากลุ่มหนึ่งอยู่ที่ก้นของสายแห่งความโชคดีซีโนเจนิกระดับเทพเจ้านั้นอาจจะต้องตายมาเป็นเวลาล้านล้านปีและซากศพของพวกมันก็คงจะอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ตลอดเวลาอันยาวนานแก่นแท้ของพวกมันได้กลายเป็นของเหลวที่เติมเต็มหลุมศพจนกลายเป็นสายแห่งความโชคดีกระบวนการของมันเหมือนกับการก่อตัวของน้ำมันเนื่องจากภายในสายแห่งความโชคดีมียีนระดับเทพเจ้าอยู่มากมายมันจึงส่งเสริมยีนของสิ่งมีชีวิตที่ได้อาบมันผลประโยชน์ที่คนคนหนึ่งจะได้รับขึ้นอยู่กับความยาวนานที่พวกเขาอยู่ภายในสระและความสามารถในการดูดซับมันแต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ของสายแห่งความโชคดีเป็นเพียงแค่การคาดเดาของทางเวรี่ไฮส่วนความจริงนั้นไม่มีใครรู้แต่ในตอนที่ผู้คนเข้าไปในสายแห่งความโชคดีบางคนจะไปกระตุ้นน้ำของสายแห่งความโชคดีและสร้างบางสิ่งที่ประหลาดขึ้นมา ในอดีตเคยมีโกเลมตัวหนึ่งเข้าไปในสายแห่งความโชคดีมันได้ไปกระตุ้นสายแห่งความโชคดีจนเกิดเป็นภาพนิมิตของซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าสมัยโบราณที่โจมตีใส่รูปปั้นนภาเพราะนิมิตประหลาดนี้โกเลมดูเหมือนจะดูดซับน้ำในสระได้มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นโกเลมนั้นก้าวหน้าขึ้นอย่างมากและเกือบจะกลายเป็นขั้น True God ถึงแม้สุดท้ายแล้วมันจะทำไม่สำเร็จแต่มันก็ถือเป็นปาฏิหาริย์แล้วที่โกเลมดูดซับได้มากขนาดนั้นฮันเซนไม่ได้คาดหวังว่าตนเองจะไปกระตุ้นให้เกิดภาพนิมิตขึ้นมาเขาเพียงแค่หวังจะดูดซับน้ำของสายแห่งความโชคดีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทางเวรี่ไฮได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าที่บางคนสามารถกระตุ้นให้เกิดภาพนิมิตประหลาดได้นั้นก็เป็นเพราะพวกเขาไปถึงส่วนลึกของสายแห่งความโชคดีในตอนที่พวกเขาค้นพบซากศพของสิ่งมีชีวิตที่มีความยาวขึ้นที่ตรงกันกับของตนเองภาพนิมิตก็จะถูกเกิดขึ้นมาสายเลือดของมนุษย์สืบทอดมาจากคริสตัลเลเซอร์และประวัติศาสตร์ของคริสตัลเลเซอร์ก็ไม่ได้ย้อนกลับไปไกลถึงขนาดนั้นมันไม่มีทางที่พวกเขาจะมาถึง Outer Sky และมาอยู่ภายในสายความโชคดีได้ดังนั้นฮันเซนจึงไม่คิดว่าตนเองจะก่อให้เกิดภาพนิมิตขึ้นมาจากการวิเคราะห์ของเวรี่ไฮการดูดซับน้ำในสายความโชคดีจะช่วยให้ยีนกลายพันธุ์การกลายพันธุ์แบบนั้นมักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีถ้าคนคนหนึ่งดูดซับน้ำในสายแห่งความโชคดีและกลายพันธุ์มากเกินไปมันก็อาจจะทำร้ายร่างกายของพวกเขา การรู้ถึงขีดจำกัดของตนเองจึงเป็นกุญแจสำคัญ โดยการดูดซับน้ำในสระมากเกินไปจะเป็นอะไรที่เสี่ยง แต่ถ้าคนคนหนึ่งดูดซับน้ำในสระไปน้อยเกินไป ความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของพวกเขาก็จะไม่ชัดเจน ความมากน้อยที่คนคนหนึ่งควรจะดูดซับน้ำเข้าไปนั้นขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและความทนทานของผู้ที่ลงไป ฮันเซนมายืนอยู่ด้านนอกปราสาทที่มีสายความโชคดีตั้งอยู่ข้างใน เขาไม่เห็นลี่ชุนชิว แต่เขาเห็นเชลที่ยืนอยู่ด้านนอกของปราสาท มันเหมือนกับว่าชายหัวสิงโตคนนั้นกำลังรอคอยเขาอยู่ เชล ตอนนี้ข้าเข้าไปในสายความโชคดีได้ใช่ไหม ฮันเซนส่งยันแห่งความโชคดีให้กับเชล
แน่นอนอยู่แล้ว ข้ารอคอยอยู่ที่นี่ก็เพื่อเปิดประตูให้กับเจ้า
เชลพูด เขารับยันแห่งความโชคดีมาจากฮันเซนหลังจากนั้นเขาก็นำยันที่เหมือนกันของตนเองออกมา เขาสไลด์ยันทั้งสองไปที่ตัวล็อกบนประตู ประตูไปสู่สายแห่งความโชคดีค่อยๆเปิดออก เชลทำท่าทางบอกให้ฮันเซนเข้าไปและพูด
ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้สายแห่งความโชคดีและกลายเป็นระดับเทพเจ้า ข้าเองก็หวังเช่นกัน ข้าจะเข้าไปแล้วนะ
ฮันเซนพยักหน้าให้กับเชลและเดินเข้าไปข้างใน ภายในศูนย์กลางของปราสาทมันมีสระที่ทำขึ้นมาจากหินหยก น้ำในสระนั้นนิ่งสนิทโดยไม่มีคลื่นหรือการกระเพื่อมเลยแม้แต่นิดเดียว น้ำควรจะโปร่งใสแต่เนื่องจากความลึกของสระมันนั้นมืดสนิท มันดูเหมือนกับประตูไปสู่นรก ถึงแม้สระแห่งความโชคดีจะนิ่งสนิทราวกับบ่อน้ำลึกฮันเซนก็สัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่น่ากลัว น้ำของสระที่เงียบสงัดงั้นเอ่อล้นไปด้วยพลังงานราวกับภูเขาไฟที่ปะทุ เพียงแค่ยืนอยู่ข้างสระก็ทำให้ฮันเซนรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาจะละลาย
เป็นพลังชีวิตที่สุดยอดอะไรขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่สายแห่งความโชคดีนี้เป็นตำนาน
ฮันเซนพูดกับตนเองโดยไม่ลังเลเขากระโดดลงไปในสายแห่งความโชคดีโดยเอาหัวลงไปก่อน ในตอนที่ฮันเซนกระโดดลงไปในสายแห่งความโชคดีลี่ชุนชิวก็ปรากฏตัวข้างๆเชล
ฮันเซนจะกลายเป็นระดับเทพเจ้าภายในสายความโชคดีได้ไหมนะ
เชลพูดกับตนเอง
เขาเป็นแค่คริสตัลเลเซอร์ ไม่เหมือนกับเจ้า เขาไม่ได้มีเลือดของซีโนเจนิกโบราณที่จะไปกระตุ้นให้เกิดภาพนิมิต มันไม่มีทางที่เขาจะได้รับมากนัก เขาจะไม่กลายเป็นระดับเทพเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คงจะได้รับประโยชน์ที่ช่วยให้เขาเจริญก้าวหน้า
ลี่ชุนชิวพูดอย่างตรงไปตรงมา จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ